วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูมือจริงนะครับของลายมือผู้หญิงอายุ สี่สิบแปด ปี เรามาดูกันนะครับว่ามือนี้จะบอกเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ สำหรับมือนี้นะครับ เราก็จะสังเกตนะครับ จุดที่เราเห็นได้จากภาพกว้างๆก่อนเนาะจุดแรกก็คือ เรื่องของหัวแม่มือกับฝ่ามือครับ จะเห็นได้ว่า หัวแม่มือกับฝ่ามือเนี่ยค่อนข้างชิดกันนะครับ ลักษณะนี้บ่งบอกถึงว่า ความรับผิดชอบหรือการเอาใจใส่ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ยังดูแลตัวเองได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าการที่นิ้วหัวแม่มือชิดกับฝ่ามือเนี่ยจะบ่งบอกถึงจิตใจนะครับ ที่ควบคุมตัวเองยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ จุดต่อไปก็คือ เนินนะครับ สำหรับเนินในมือนี้จะเห็นนะครับว่าเนินพฤหัสค่อนข้างดีนะครับ เนินพฤหัสสมบูรณ์ ก็จะเป็นเรื่องของ การพัฒนาผลักดันชีวิต การมีเป้าหมายในชีวิตรวมถึง อำนาจในการปกครองดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคนที่เป็นลูกน้องนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จุดต่อไปก็คือเนินเสา เนินเสาเนี่ยจะดูยุบไปนิดหน่อยนะครับ ถ้าเต็มร้อยก็ได้อยู่ประมาณ เก้าสิบ ลักษณะนี้จะบ่งบอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองพอสมควร แล้วก็ จะมีความอดทน ความพยายาม แล้วก็ความ ใส่ใจเนาะมองถึงปัญหาต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ จุดต่อไปก็คือเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์เนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แม้จะดูยุบไปหน่อยนะครับ แต่โดยธรรมชาติแล้วเนินอาทิตย์เนี่ยก็จะค่อนข้างต่ำกว่าเนินอื่นๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับเนินอาทิตย์ก็จะเป็นความหมายของชื่อเสียงกิตติยศเงินทอง การยอมรับการเป็นที่นับถือ รวมถึงทรัพย์สินได้ด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ จุดต่อไปก็คือเนินพุธ เนินพุธเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะ การเจรจาสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหรือการเขียน ถือว่าเป็นการสื่อสารทั้งหมด ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ จุดต่อไปก็คือ เนินอังคารสูงบริเวณนี้ ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มากไปไม่น้อยไป มีความขยันขันแข็งอดทนแบบพอดีพอดีนะ จุดต่อไปก็คือเนินอังคารต่ำ เนินอังคารต่ำก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับ ไม่สูงไปไม่ต่ำไป เพราะฉะนั้นการคิดการกระทำการตัดสินใจ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางครั้งก่อนจะตัดสินใจทำอะไรอาจจะต้องคิดมากนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่คิดมากจนไม่กล้าที่จะลงมือทำนะครับ จุดต่อไปก็คือเนินจันทร์ เนินจันทร์ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ถ้าเต็มร้อยเนี่ยน่าจะได้อยู่ เก้าสิบห้า ได้นะ เพราะฉะนั้นกระบวนการคิดวางแผนจินตนาการ การเดินทาง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ จุดต่อไปก็คือเนินสุข บริเวณนี้นะครับ ถ้าดูดีๆจะเห็นได้ว่านะครับ เนินสุขเต็มดี แต่ว่าบริเวณนี้ จะดูแฟบไปนิดนึงนะครับ ถ้าเต็มร้อยก็น่าจะได้สักเก้าสิบอันนี้ก็ ส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ อาจจะมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงสมบูรณ์เต็มร้อยนักเนาะ เมื่อเราพิจารณาเนินนะครับจะจะเห็นได้ว่า สำหรับมือนี้นะครับ ถ้าพิจารณาเนินในภาพรวมแล้วเนี่ยเนินเป็นเรื่องของทักษะ ความสามารถของเจ้าของมือในด้านต่างๆนะครับ ว่า จะดีน้อยแค่ไหนส่งเสริมในการผลักดันพัฒนาแค่ไหน พิจารณาโดยรวมแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จุดต่อไปนะครับ เราก็จะไปวิเคราะห์เส้นนะครับ เส้นในมือนี้หลักๆสี่เส้นนะครับว่าเราเห็นอะไรบ้าง เส้นแรกนะครับคือเส้นชีวิตนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตเกิดในลักษณะนี้นะครับ ถือว่าเส้นชีวิต ค่อนข้างกว้างสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ จุดที่สังเกตเห็นนะครับ ก็คือเส้นชีวิตเนี่ย ไม่ได้คมชัดเท่าไหร่ มีความเบลอหรือมีเส้น เบลอๆหน่อย ลักษณะนี้ก็จะส่งผลให้เรื่องของสุขภาพการใช้ชีวิตเนี่ย อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีปัญหาของเรื่องสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บแวะเวียนมาหาอยู่บ่อยๆ จุดต่อไปก็คือเส้นสมองนะครับ เส้นสมองเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณบนเนินพฤหัสห่างจากเส้นชีวิตนะครับ แล้วก็เส้นมีความคมชัดสมบูรณ์มาก ใครที่มีเส้นลักษณะเส้นสมองลักษณะนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความคิด อยากจะผลักดันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนหัวก้าวหน้านะครับ แล้วก็ตอนปลายนะครับ ถ้าสังเกตตอนปลายจะชี้มาบริเวณเนินอังคาร สูงซึ่งจะหมายถึงคนที่คิดอะไรเร็วรวดเร็วทำเร็ว ชอบอะไรตรงๆเร็วๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ รวมถึง มีเส้น ตวัดขึ้นมาที่เส้นใจลักษณะนี้นะครับ จะบ่งบอกได้ว่าเป็นคนที่รู้จักแสวงหาโอกาสในการพัฒนาผลักดันชีวิต หาเงินหาทรัพย์สินค่อนข้างเก่ง เห็นความสำคัญของทรัพย์สิน อนอกจากนี้จุดต่อไปก็คือ เส้นใจนะครับ เส้นใจก็มีความคมชัดเช่นกันนะครับ ตกช่องหมดเปลือง ลักษณะนี้จะบอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในการ ดูแลควบคุมจิตใจตัวเองดี โดยเฉพาะ ในเรื่องที่ตัวเองต้องการสนใจใส่ใจอยากจะทำเนี่ย จะทุ่มเททำได้เต็มที่นะครับ เรียกว่าทำเกินร้อย ถ้าทำครั้งนี้ไม่สำเร็จก็ไปเริ่มต้นทำใหม่ ถ้าล้มก็ลุกขึ้นทำใหม่ ลักษณะนี้ จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเส้นวาสนา สำหรับเส้นวาสนาของมือนี้นะครับ อา อาจจะดูเบลอไปหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกัน จะเห็นได้ว่ามีเส้นลางๆขึ้นนะครับในลักษณะนี้ ถ้าลองมองดีๆก็จะเห็นประมาณนี้นะครับเส้นวาสนาเกิดขึ้นหลายเส้นนะครับ อ่าอันนี้คือเส้นวาสนาที่เห็นเนาะนอกจากเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีเส้น อุปถัมภ์นะครับหรือว่าเส้นวาสนาจากเนินจันทร์เข้ามาสัมผัสด้วย ลักษณะนี้นะครับถ้าใครมีเส้นวาสนาลักษณะนี้โดยส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างสะดวกสบายมีโอกาสดีๆเข้ามาหาอยู่เสมอ รวมถึง มักจะเจอกับคนที่คอยให้ความช่วยเหลือดูแล แล้วก็ให้โอกาสดีๆเกี่ยวกับ การงานการเงินกับเจ้าของมือนะครับ นอกจากนี้นะครับยังจะมีเส้นพิเศษนะครับก็คือเส้นวิ่งเต้นนะครับเข้ามาสัมผัสกับเส้นวาสนาด้วยในจุดนี้ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวกับการแข่งขัน หรือว่า ต้องต่อสู้ไม่ว่าอย่างเช่นนะครับการล็อบบี้การคุยจะตกลงกันเพื่อให้ได้งานมาอะไรพวกนี้ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ดูเส้นครับ จะเห็นได้ว่าคนที่มีเส้นวาสนาเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่หาเงินเก่งมีโอกาสหาเงินได้จากหลายด้านหลายทางหรือว่าหลายงานเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ เมื่อเราพิจารณาเส้นทั้งสี่นะครับอันนี้พิจารณาแค่สี่เส้นนะครับสี่เส้นหลักก็จะเห็นได้ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเส้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ยกเว้นเรื่องปัญหาสุขภาพที่อาจจะมาเป็นตัว ลดประสิทธิภาพของเจ้าของมือลงนิดหน่อย เราก็จะเห็นนะครับว่าเจ้าของมือโดยรวมๆนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตการงานการเงิน อาจจะมีเรื่องเดียวก็คือสุขภาพไม่สมบูรณ์นัก เนินก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ทีนี้ เราก็จะลองไปดูมือขวานะครับของมือนี้กัน สำหรับมือขวาของมือนี้เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ อ่าสำหรับมือขวานะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับเนินสุขค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยนะ เนินพฤหัสก็พอดี เนินเสาร์ยุบนิดหน่อยน่าจะได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนินอาทิตย์อาจจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เนินพุธเต็มร้อยสมบูรณ์ดี เนินอังคารสูงสมบูรณ์ดีเนินอังคารต่ำสมบูรณ์ดีเนินศุกร์สมบูรณ์ดี อ่า โดยรวมๆมือขวาก็ อาจจะเป็นเรื่องของ การผลักดันพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะลดลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องของ การพิจารณาไต่ตรองปัญหาต่างๆนะครับ เมื่อพัฒนาไปข้างหน้านะครับมีโอกาสที่จะ ใส่ใจงานได้น้อยลงหรือว่าปล่อยวางได้มากขึ้นนะครับ จุดต่อไปเราก็จะไปดู เนินนะครับเนินในมือนี้เป็นอย่างไร อ๋อขออภัยต่อไปเราจะไปดูเส้นกันนะครับหลังจากจบเนินแล้ว เราก็จะเห็นนะครับว่าเส้นเส้นชีวิตอ่า ดูชัดกว่าข้างซ้ายหน่อยแต่ก็จะมีเกาะเข้ามาสัมผัสเช่นกันอันนี้ก็แสดงว่าเรื่องของการเส้นชีวิตสุขภาพเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา เข้ามารบกวนได้บ้างนะครับ แล้วก็มือขวาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเส้นสมองสองเส้นนะครับก็คือจุดนี้ แล้วก็จุดนี้ อ่า แล้วจะดูอย่างไรอ่าคนที่มีเส้นสมองสองเส้นแน่นอน กระบวนการคิดพิจารณาของเขาก็ต้องมากกว่าคนปกตินะครับจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของบุคลิกลักษณะนะครับที่เส้นสมองด้านบนครับก็จะเหมือนมือซ้ายนะครับมีบุคลิกที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจอ่าแล้วก็ ตัดสินใจทำอะไรได้รวดเร็วนะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็จะเป็น เรื่องของการคิดเช่นกันแต่ว่า ในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการคิดที่ละเอียดเฉียบแหลมนะครับเฉียบคมมีแผนการ สามารถรอเวลาได้ พิจารณาข้อมูลได้อย่างละเอียด ต่อไปนะครับก็คือเส้นใจ เส้นใจก็คมชัดดีนะครับตกช่องหมดเปลืองเช่นกันก็แสดงว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีนะครับโดยเฉพาะอย่าง เรื่องที่ตัวเองต้องการอยากได้นะครับสนใจเรื่องนี้ก็จะทุ่มเทได้เต็มที่มากขึ้น ต่อไปนะครับก็คือเส้นวาสนา เส้นวาสนานะครับจะเห็นในมือนี้นะครับเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์เช่นกัน ขึ้นจากกลางมือก็มี โอเค จะเห็นได้นะครับว่ามือขวาก็จะมีเส้นวาสนาเยอะเช่นกันแสดงว่าเขาจะมีโอกาสเกี่ยวกับการทำงานหาเงินได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าทั้งซ้ายและขวาเส้นวาสนาดีทั้งคู่เลย โอเค เมื่อเราพิจารณาเส้นนะครับทั้งหมดแล้วเราก็จะเห็นได้ว่า เจ้าของมือนี้ มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ตลอดช่วงชีวิตนะครับก็คือมีมีรายได้เข้ามาเสมอๆไม่มีทางที่จะ ขาดเงินอ่า พูดได้อย่างนี้เลยว่าลายมือเส้นวาสนาดีนะครับไม่มีทางขาดเงินนะครับไม่มีทางเงินขาดช่วงอ่า นอกจากนี้นะครับเราก็จะไปดูจุดอายุให้นิดนึงอ่าจุดอายุ จุดอายุที่น่าสนใจของมือนี้นะครับก็คือเรื่องของการเงินเงินทองทองอ่า จุดนี้นะครับ จุดที่น่าสังเกตก็คือ ในช่วงอายุห้าสิบสามครับก็คืออีกหลายปีอยู่เนาะ ในอายุช่วงห้าสิบสามเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีเส้นมาตัดนะครับก็คือบริเวณนี้ แล้วก็เป็นเกาะ ในช่วงอายุนั้นนะครับก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ประมาณสองเหตุการณ์เหตุการณ์แรกก็อาจจะเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่ต้องใช้เงิน หรือว่า มีเรื่อง เกี่ยวกับการงานเข้ามาให้กังวลให้มีความเครียดนะครับ รวมถึงสามารถบอกถึงเรื่องการลงทุน ลงทุนสร้างสิ่งของเพื่อรอโอกาสที่จะเติบโตได้เช่นกันในช่วงอายุห้าสิบสามปี แล้วก็พออายุห้าสิบหกปีนะครับจะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาเนี่ยแตกง่ามขึ้นมาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชีวิตมีโอกาสที่พัฒนาได้อย่างเต็มที่ถ้าเกิดในช่วงนั้นเจ้าของมือได้ลงทุนนะครับทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผลตอบแทนก็ได้กลับมาเยอะมาก อ่าพูดง่ายๆก็คือช่วงดวงขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับการพิเคราะห์ภาพรวมนะครับของเนินต่างๆเหล่านี้นะครับในมือนี้ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าเราได้อะไรจากมือนี้บ้าง โอเค สำหรับมือนี้นะครับ ก็สามารถบอกได้ว่าเป็นมือของคนที่เก่งมีความสามารถคนหนึ่ง แต่ว่าข้อด้อยของมือนี้นะครับอาจจะต้องปรับปรุงพัฒนานะครับก็คือเรื่องของ การควบคุม ควบคุมพฤติกรรมต่างๆนะครับก็คือความรับผิดชอบในการดูแลตัวเองทั้งเรื่องของสุขภาพการงานต่างๆซึ่ง ลักษณะของนิ้วนะครับก็ได้บอกแล้วนะครับว่าจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้เกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับ ของการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเช่นนะครับถ้าต้องกินข้าววันละสามมื้อเนี่ย ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งทำงานติดติดค้างอยู่ติดพันอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะลืมกินข้าวก็ได้ในลักษณะนี้นะครับ จุดต่อไปก็คือเส้นชีวิต เส้นชีวิต บอกให้เห็นว่าเจ้าของมือเนี่ยอาจจะมีสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรงนักสิ่งที่ควรป้องกันระวังก็คือหมั่นตรวจ สุขภาพอยู่เสมอนะครับเพื่อป้องกันแล้วก็รักษาขณะที่มันยังไม่หนักหรือว่าไม่รุนแรงอันนี้ก็เป็นการป้องกันนะครับ จุดต่อไปก็คือ เรื่องของความมั่นใจในตัวเองเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสำคัญเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือเป็นคนที่มั่นใจกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแล้วก็เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วอ่า ในบางครั้งนะครับมันก็อาจจะส่งผลเสียได้เนาะเพราะว่า เอาจริงๆแล้วมันก็มีเกาะสัมผัสอยู่เช่นกันเกี่ยวกับเรื่องของเส้นสมองเนี่ยก็มีเกาะเล็กน้อย ซึ่งถ้าหาก เจ้าของมือนะครับสามารถนะ ปรึกษาพูดคุยแล้วก็ทำอะไรให้ช้าลงนิดนึงเพื่อพิจารณาถึงรายละเอียดได้เนี่ย โอกาสที่จะสำเร็จก็จะเยอะมากขึ้นความเสียหายก็จะลดลงไปนะครับ โอเคสำหรับจุดที่ต้องระวังนะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับมือนี้ สำหรับมือนี้นะครับเจ้าของมือเป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบแปด ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ถ้าหากใครมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องลายมือก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเดี๋ยวเราจะหาเรื่องราวที่เพื่อนๆสงสัยเนี่ยมาตอบคำถามกันให้หายสงสัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ